มาดูปั้มไฮดรอลิกครับ มีหลายแบบ อันนี้เป็นแบบเฟือง มีแบบเฟืองแบบ ใบกวาดแบบ โรตารี่ครับ แล้วแต่ครับ เลี้ยงศูนย์เยอะแยะ แต่นิยมที่สุดก็คือเป็น รุ่นเฟืองนะผม อันนี้ พอดีถอดน็อตไปแล้ว มันจะมีทางเข้าทางออก นี่ ทางเข้าจะใหญ่กว่าทางออก นี่ทางเข้า มันจะมี หมุนขวา กับหมุนซ้าย สังเกตง่ายๆครับผม ถ้าตัวหมุน อันนี้จะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาต้องดูตรงนี้ อันดับแรกดูทางเข้าทางออกก่อน อันนี้ทางเข้าจะรูใหญ่ไหม ทางออกฝั่งนู้น ก็คือน้ำมันมันจะกวาดมาจากตรงนี้ เวลาหมุนจะหมุนงี้ น้ำมันมันจะกวาดตรงนี้ ออกด้านข้างปั๊บ มันจะมาบีบตรงนี้ พอจะมีเฟืองสองตัว กวาดออกด้านข้างมานี่ ก็เปิดดูครับผมนี่คลายรถแล้ว เนี่ย เห็นไหม นี่เฟือง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง อึ๊บ มือเดียวครับผม ไม่มีอุปกรณ์ อึ๊บ เนี่ย อันนี้คลายไว้แล้ว จะเป็นหน้าแปลนเรียบๆนะครับ ปิดตรงนี้ไว้ ตรงนี้ก็จะปิดไว้ น้ำมันก็คือจะวิ่ง จากตรงนี้ ดูดเข้าไป แล้วตัวเฟือง เห็นไหมจะมีเฟืองบีบข้างใน เนี่ยตัวเฟืองเนี่ย ตัวเฟืองมันจะขบกัน เอาหน้าเฟืองก่อนนะ นี่ เห็นไหมเฟือง น้ำมันนะครับ น้ำมันมันจะโดนรีดมาอย่างนี้ นี่รีดด้านข้างนี่ เห็นไหม นี่เป็นห้องดูด อันนี้คือห้องดูด ดูดปั๊บเนี่ย ที่มันจากออกจากกัน เฟืองจากปั๊บ จะเกิดแรงดูด แรงดูดปั๊บน้ำมันจะเข้าไปเนี่ย เข้าไป แล้วมันจะโดนกักอยู่ในนี้ เห็นไหม เป็นทั้งห้องใช่ไหม นี่เป็นทั้งห้องเลย โดนกักอยู่ในห้องนี้ แล้วก็โดนเบียดเข้าไป อัดไป เห็นไหม โดนเบียดเข้าไป เบียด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 มาเนี่ย มันถึงตรงนี้ปั๊บ <coughs> มันมีที่ออกใช่ไหม เฟืองมาขบกัน มันบีบบีบแล้ว บีบปั๊บ มันจะบีบให้น้ำมันไหลไปนู่น เห็นไหม มันไหลมาไหลมา มันมีบีบ มันมีที่ออก มันต้องออกนี่ ออกไปนู่นใช่ไหม อันนี้ดูหน้าเฟือง ไอ้เป็นตัวปิด เห็นไหม อันนี้จะปิดด้านใน เห็นไหม นี่ ปิดเฟือง ไม่มีช่องว่างนะผมตรงนี้ ช่อง ปึ๊บเข้าไป สังเกตง่ายๆอีกแบบหนึ่ง <coughs> ตัวแว่นตา แว่นตาตรงนี้ มันจะกันน้ำมันฝั่งออกใช่ไหม ฝั่งออก ไม่ให้เข้ามาฝั่งดูด ดูฝั่งดูดง่ายๆก็คือจะมีน้ำมันเนี่ยเข้าไปเลี้ยงเพลา เห็นไหม มันจะมีน้ำมันไปเลี้ยงเพลาตลอดเวลา เนี่ยฝั่งดูด ถ้าเปิดออกมานะ อย่าลืมอย่าใส่ผิดตรงนี้ โอเคนะครับผมตรงนี้ ฝั่งดูดก็คือจะเป็นฝั่งนี้ ออกจะเป็นตรงนี้ มันจะหมุนไปอย่างนี้ ปั๊มจะหมุนแบบนี้ ให้เฟืองหมุนเนี่ยดูด มันจะหมุนอย่างนี้ โอเคครับผม เดี๋ยววิธีกลับปั๊ม อันนี้เป็นปั๊มหมุนซ้าย ถ้ากลับไปหมุนขวาทำไง เพราะทางออกไม่เหมือนกัน ก็ดูอีกคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ให้ดูว่าการทำงานของพวกเฟืองปั๊มมันเป็นไง โอเคครับผมประมาณนี้ <coughs> ด้านหลังก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน อันนี้จะมีไอ้ ซีลแว่นตา ด้านหลังนะด้านหลังก็เหมือนกันเห็นไหม เหมือนกัน โอ้ย เรียบร้อย โอเคครับผม ขอบคุณครับ